ก็สำหรับ อี พี นี้เนี่ยนี่จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ของช่องนะครับผมนับตั้งแต่ต่อนนี้ไป คือการจะพาทุกคนไปดูโรงงานผลิตอาวุธของนานาประเทศกันและคลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนเลย หากข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริงต้องขออภัยด้วยนะ เพราะ อี พี แรกของเราในวันนี้ มันต้องแปลภาษารัสเซียมาเป็นภาษาอังกฤษจากอังกฤษมาเป็นภาษาไทยคือสามกระทอก ดังนั้น อี พี นี้เราจะมาประเดิมกันด้วยการเปิดโรงงานผลิตขีปนาวุธนิวเคลียร์ตัวท็อปของรัสเซีย อย่างขีปนาวุธที่มีชื่อว่าซาตาน เมื่อผู้บัญชาการกองกำลังขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียสั่งโจมตี เปิดปฏิบัติการที่คอสโมโดมแห่งหนึ่ง ไซโลใต้ดินเมืองเพสเซตแคว้นอาคันเยส ที่อยู่บริเวณทางตอนเหนือของกรุงมอสโก ในทะเลขาวขีปนาวุธที่ได้ถูกบรรจุในไซโลใต้ดินนี้แล้ว มันพร้อมที่จะโจมตี เจ้าหน้าที่ทุกคนกำลังรอคำสั่งให้เปิดกุญแจเมื่อได้รับคำสั่งให้ยิง โดยสำหรับทั่วไปแล้วตามมาตรฐานของกองทัพรัสเซีย จะจัดให้จุดปล่อยขีปนาวุธและฐานบัญชาการสั่งยิงออกคำสั่งนะครับผม ให้อยู่ห่างกันออกไปไกลประมาณ ห้า กิโลเมตร ซึ่งระยะนี้มันปลอดภัยเพียงพอ หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน และฐานบัญชาการจะเฝ้ามองการปล่อยขีปนาวุธด้วยกล้อง ซี ซี ที วี และเช็คระบบทุกอย่างด้วยระบบ เอ ไอ ที่ถูกสร้างขึ้นมา ให้มันจะรายงานทุกอย่างทั้งความพร้อมปริมาณเชื้อเพลิง และพิกัดของการโจมตีด้วยระยะเวลาในการเตรียมยิงขีปนาวุธจะใช้เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้น โดยสำหรับการผลิตขีปนาวุธข้ามทวีปสุดโหดรุ่นใหม่อย่างซามัตหรือชาติตะวันตกเรียกกันว่าขีปนาวุธซาตาน โดยสำหรับงานก่อสร้างขีปนาวุธสุดร้ายแรงนี้บริษัทแม่ที่รับจบทุกงานนั่นก็คือบริษัทที่มีชื่อว่ามีเกฟ ตั้งอยู่ที่เมืองมีอาร์ตแคว้นเซเรียนเมกี้ในอาคารผลิตจรวด State Rocket Center ซึ่งบริษัทแห่งนี้นะครับผมก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการพัฒนาขีปนาวุธเชิงกลยุทธ์แห่งรัสเซียมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ซึ่งบริษัทก็รับหน้าที่เรียกได้เลยว่าเป็นบริษัทที่อำนวยความสะดวกในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานประกอบ เทคโนโลยีแบบบูรณาการห้องทดสอบขีปนาวุธ พวกระบบขับเคลื่อนระบบนำทาง ส่วนประกอบของหัวรบนิวเคลียร์และโครงสร้างบางอย่างในขีปนาวุธ ส่วนมากบริษัทมีเกฟก็จะเป็นบริษัทที่รับผิดชอบในส่วนนี้ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดด้วยความที่ขีปนาวุธซาตานเป็นขีปนาวุธที่มีความซับซ้อนอย่างมากๆ ดังนั้น การผลิตขีปนาวุธลูกหนึ่งต้องมีดีลความร่วมมือจากหลายๆบริษัทและหลายๆหน่วยงานฝ่ายผลิต และแต่ละบริษัทก็มีคุณภาพในส่วนประกอบที่ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งหมดก็จะเป็นไปตามมาตรฐานที่รัสเซียวางไว้ เพราะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่างเทคนิค ทีมวิศวกรผู้ชำนาญการของแต่ละบริษัทก็จะมีฝีมือที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นพวกระบบขับเคลื่อน ระบบนำทางในตัวขีปนาวุธ ส่วนรับน้ำหนักบรรทุก หรือระบบการตรวจจับในตัวขีปนาวุธเอง บริษัทก็ต้องพึ่งพาบริษัทอื่นๆ ภายในประเทศรัสเซียทั้งนี้ ในส่วนของบริษัทเองทีมงานของพวกเขาส่วนมาก ก็จะใช้ระบบ เอ ไอ หุ่นยนต์จัดการขั้นสูงเข้ามาสร้างวัสดุอุปกรณ์ในตัวขีปนาวุธ เพราะหากใช้เครื่องจักรในการผลิต มันก็จะได้มีความแม่นยำสูงและมีความถูกต้องได้งานที่มีความสม่ำเสมอในกระบวนการผลิต ตัวกระบอกจรวดภายในของขีปนาวุธซาตานรัสเซีย ใช้โซลูชันทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ในการช่วยการก่อสร้างและผลิตวัสดุจำนวนหลายหมื่นชิ้น โดยทีมผู้พัฒนาได้นำหลักการออกแบบขีปนาวุธนิวเคลียร์ทางเรือดำน้ำมาใช้กับขีปนาวุธซาตาน ใช้ระบบแอนะล็อกสำหรับการโจมตีเป้าหมายบนภาคพื้นดิน ซึ่งมันจะได้ข้อดีคือในเรื่องของส่วนน้ำหนักและขนาดที่ใหญ่กว่าขีปนาวุธภายในเรือดำน้ำมากถึง ห้า เท่า แม้ตัวขีปนาวุธจะใหญ่แต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของขีปนาวุธนั้นก็ทำให้มันมีมากตามขึ้นไปด้วย ลักษณะการบินการเดินทางเข้าสู่วงโคจรของโลกจะลดเวลาทำให้มันรวดเร็วมากที่สุดสร้างความน่าเชื่อถือในการใช้งานตัวขีปนาวุธ พวกมันทำจากโลหะที่มีเอกลักษณ์ให้ทนต่อการเสื่อมสภาพเป็นพิเศษนักพัฒนาเรียกวัสดุผสมตัวจรวดว่าวัฟเฟิลและมันยังมีข้อดีช่วยให้ตัวขีปนาวุธเบาและมีความแข็งแกร่งขึ้นไปได้พร้อมกันในเวลาเดียว ซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เบามากนะครับผมเมื่อเทียบกับขีปนาวุธจากฝั่งของฝรั่งเศสหรือสหรัฐเพราะขีปนาวุธตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยหนักถึงกว่า สองร้อย ตันเลยทีเดียวนะย้ำนะว่าเป็นตันนะครับผมในขณะที่ขีปนาวุธอย่างเช่นตัวมินิแมนสามของสหรัฐนั้นจะมีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ สามสิบถึงสี่สิบ ตัน อีกทั้งระบบขับเคลื่อนของตัวจรวดนั้นยังใช้เป็นเชื้อเพลิงแบบเหลวสามขั้นตอน ซึ่งเขาบอกได้เลยว่ามันจะไม่มีขีปนาวุธตัวไหนที่รวดเร็วได้เท่านี้มาก่อน อย่างแน่นอนซึ่งด้วยสิ่งนี้เองมันจะเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมและพิสัยของขีปนาวุธรวมถึงความคล่องแคล่วที่มากกว่าอาวุธสกัดกั้นของชาติตะวันตกและเทคโนโลยีที่พิเศษที่สุดที่อยู่ในขีปนาวุธซาตานนั่นคือรัสเซียได้มีการออกแบบระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ล่าสุดด้วยนะครับผมเป็นระบบตัวล่อเป้าอัตโนมัติ ซึ่งมันจะบูรณาการกับมาตรการรับมือภายในตัวของขีปนาวุธเองเพื่อให้ศัตรูไม่สามารถขัดขวางการโจมตีของรัสเซียได้ซึ่งก็น่าจะเป็นเทคโนโลยีตัวดั้งเดิมนะครับผมนั่นคือตัวล่อแบบพลุไฟ โดยวลาดิเมียร์เดดยาร์หัวหน้าผู้ออกแบบขีปนาวุธที่บริษัทมีเกฟซึ่งเป็นศูนย์การพัฒนาเปิดเผยว่าระบบควบคุมการบินของซาตานมีความสามารถในการแก้ไขวิถีการบินเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีได้เสมอโดยใช้ระบบ โกแนส หรือเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกง่ายๆว่า จี พี เอส ในการระบุตำแหน่งในการโจมตีส่งขีปนาวุธนิวเคลียร์เข้าทำลายเป้าหมายระบบดังกล่าวนี้ของรัสเซียทำให้มั่นใจในการกำหนดเป้าหมายที่แม่นยำสูงได้เป็นระบบนำทางที่ใช้กันอย่างทั่วโลกโดยการลิงก์กับดาวเทียมของรัสเซียและเท่านี้ไม่พอภายในตัวขีปนาวุธจะมีการเพิ่มเทคโนโลยีการตรวจจับความเคลื่อนไหวและระบบระบุตำแหน่งแบบเรียลไทม์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่สุดของรัสเซียเพื่อรักษาตำแหน่งของการยิงให้ถูกต้องและแม่นยำมากที่สุดระบบนี้จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือรักษาวิถีในการยิงและภายในยังมีระบบสื่อสารกับภายนอกแบบ onboard มีเซ็นเซอร์ช่วยตรวจจับเสถียรภาพในการทำงานในตัวขีปนาวุธเพื่อให้ฐานบนภาคพื้นดินออกคำสั่งเปลี่ยนแปลงต่อขีปนาวุธให้ถูกต้องได้อยู่เสมอและตัวขีปนาวุธยังมีระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยความร้อนอีกด้วยทั้งนี้การออกแบบหัวรบภายในขีปนาวุธยังถูกออกแบบมาเป็นพิเศษให้ตรวจจับได้ยากมากยิ่งขึ้นเนื่องจากมีการติดตั้งอุปกรณ์ล่องหนเพื่อปกปิดบรรดาหัวรบนิวเคลียร์ในระหว่างการบินทั้งนี้ชั้นบรรยากาศของโลกและภายนอกชั้นบรรยากาศวลาดิเมียร์เดยาร์กล่าวว่าทีมนักออกแบบในการสร้างขีปนาวุธซาตานนั้นเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านการออกแบบขีปนาวุธมามากกว่า ห้าสิบ ปีแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจได้เลยว่าขีปนาวุธซาตานจะทำให้การป้องกันทั้งหมดที่พัฒนาโดยกองทัพนาโต้ไม่สามารถสกัดกั้นมันได้ ส่วนขั้นตอนโจมตีครั้งสุดท้ายของหัวรบนิวเคลียร์เขาบอกว่าขีปนาวุธซาตานนั้นผสมผสานระบบนำทางที่ล้ำสมัยมากๆนอกจากเซ็นเซอร์ที่กล่าวไปข้างต้นนี้แล้วและระบบเรดาร์ในตัวขีปนาวุธไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมสอดแนมด้านการทหารของรัสเซียหรือระบบจดจำในตัวขีปนาวุธเองก็สามารถนำภาพถ่ายจุดโจมตีปัจจุบันเข้ามาเพื่อให้ระบบ เอ ไอ ในตัวขีปนาวุธจดจำตำแหน่งได้สิ่งนี้มันจะทำให้ขีปนาวุธนั้นโจมตีได้แบบมีความแม่นยำที่สูงเป็นพิเศษมากๆและอย่างที่บอกไปว่าหัวรบนิวเคลียร์ในขีปนาวุธมีมากถึง สิบถึงสิบห้า หัวรบเลยนะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากๆในหัวรบเหล่านี้ก็เหมือนกับเทคโนโลยีของชาติตะวันตกที่มันสามารถกำหนดเป้าหมายการโจมตีด้วยตนเองได้ไม่จำเป็นต้องโจมตีจุดเดียวกันทั้งหมดสิบหัวรบนี่แหละนะคือความน่ากลัวของขีปนาวุธนิวเคลียร์ยุคใหม่และแน่นอนว่าการโจมตีเป้าหมายมันสามารถทำงานได้อย่างอิสระแล้วตัวหัวรบก็สามารถปรับวิถีทิศทางการโจมตีเพื่อให้ครอบคลุมเป้าหมายได้สูงสุดด้วยเช่นกันและทั้งนี้ option ของตัวขีปนาวุธยังมีระบบการทำงานสำรองคือเมื่อระบบหลักภายในตัวขีปนาวุธจุดไหนก็ตามทำงานผิดพลาดหรือล้มเหลวทางเทคนิคระบบสำรองนี้ภายในตัวขีปนาวุธก็จะเข้ามาทำงานเองโดยอัตโนมัตินี่ถือเป็นความก้าวหน้าที่ชาติตะวันตกไม่เคยมีมาก่อนมันช่วยลดปัญหาในเรื่องของความผิดพลาดได้เยอะจริงๆโดยภายหลังจากการผลิตเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายที่จะสร้างความเชื่อมั่นในการใช้งานก็คือการทดสอบและรับประกันคุณภาพโดยบริษัทกล่าวว่าขีปนาวุธซาตานนั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีการตรวจสอบทั้งในเรื่องของสถิติการยิงระบบขับเคลื่อนทดสอบสารกัมมันตภาพรังสีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจำลองสภาวะในการทำงานการทดสอบโดยรวมเหล่านี้จะมีหลายร้อยรายการมากๆเพื่อให้เชื่อว่าขีปนาวุธซาตานจะไม่มีข้อบกพร่องหรือเบี่ยงเบนการทำงานไปจากข้อกำหนดและมาตรฐานของกองทัพรัสเซียโดยสำหรับขีปนาวุธนิวเคลียร์ อาร์ เอส สองแปด Sarmat นะครับผมหรือที่เรียกขานกันว่าซาตานเป็นขีปนาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของรัสเซียมันถือเป็นสัญลักษณ์ที่น่าเกรงขามของพลังอำนาจในการทำลายล้างและเป็นอาวุธที่มีความแม่นยำมากที่สุดภายใต้การพัฒนาโดยรัสเซียเองมันเป็นขีปนาวุธนำวิถีข้ามทวีปที่รวบรวมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดและมีความสามารถที่ไม่มีใครเทียบได้ไม่ว่าจะเป็นความอยู่รอดการป้องกันด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ระบบการตรวจจับและเทคโนโลยีการกำหนดเป้าหมายขีปนาวุธ Sarmat คือจุดสุดยอดของคลังแสงขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียมันถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนขีปนาวุธ อาร์ สามสิบหก เวเยตโวดารุ่นเก่าโดยมีช่วงการโจมตีที่รายงานมีระยะทางไกลสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรและความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายลูกตามการรายงานข่าวระบุว่ามีมากสูงสุดถึง สิบห้า หัวรบกันเลยทีเดียวนะครับผมและทุกหัวรบสามารถกำหนดเป้าหมายได้อย่างอิสระช่วยป้องปรามการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ต่อรัสเซียซึ่งจากการออกมาให้สัมภาษณ์ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากเปิดสงครามกับยูเครนเขากล่าวว่าขีปนาวุธนิวเคลียร์ซาตานนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาประจำการในกองทัพรัสเซียทั้งหมด สี่สิบหก ลูกด้วยกันนะครับผม